สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันพัฒน์นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมค่ะนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้างเพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจหรือยังไม่ตรงนะคะ ก็ปล่อยผ่านค่ะ วางเอาไว้ให้คิดซะว่าเป็นพลังงานของคนอื่นไม่ใช่ของคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง3สถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสดในช่วงเดือนธันวาคม 2567 นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Three of Wands Seven of Pentacles ค่ะ Two of Two of Wands ค่ะ King of Wands Six of Wands และ Five of Swords ค่ะ มานะคะ ชาวราศีกรกฎในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ ในด้านของหน้าที่การงานของคุณนะคะ ถือว่ามีความมั่นคงดีทีเดียวเลยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เดินทางด้วยเรื่องของสภาวะการงาน หรือมีผู้ร่วมงานใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในด้านของการงานนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของการเงินค่ะนะคะ คุณก็ยังคงมองหาธุรกิจอื่นๆที่เรียกได้ว่าเอามาตอบโจทย์หรือเอามาเพิ่มศักยภาพในแง่ของการเงินให้เพิ่มขึ้นนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะมีไอเดียมีความคิดนะคะที่ มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะ มองเห็นช่องทางและโอกาสได้ดีกว่าคนอื่นๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในด้านการงานการเงินไม่น่าห่วงเท่าไหร่ มาในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ บ่งชี้ถึงสภาวะที่เขาเรียกว่ายังคงมีความสุขกับเรื่องราวของความรัก แต่ก็อาจจะมีบางเรื่องบางราวนะคะ ที่คนรักที่คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่า ณ ขณะปัจจุบันในวันที่ ช่วงใกล้สิ้นเดือนเนี่ย มันจะเริ่มเห็นเด่นชัดเลยว่า เอ๊ะ คนรักเนี่ยมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณหรือเปล่า หรืออยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เกิดมีคำถามตั้งขึ้นในใจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่น่าที่จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าหนักอกหนักใจสักเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นความระแวงเล็กๆของคุณชาวราศีกรกฎก็เป็นได้นะคะ มาดูซิว่า คนรักคู่ครองของชาวราศีกรกฎนะ พลังงานของเขาในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ Three of Pentacles ค่ะ Ace of Pentacles Devil Two of Cups High Priestess และสุดท้ายเป็นไพ่ Ace of Wands ค่ะนะคะ ในแง่ของการเงินนะคะกับการงานของชาวคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎเนี่ยมันบ่งชี้ถึงในแง่ของการลงทุนนะคะอาจจะเป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆด้านของการงานใหม่ๆก็ได้เพราะเหมือนกับงานประจำหรืองานที่ทำอยู่นั้นมันมีความมั่นคงใน step หนึ่งแล้วเลยเริ่มคิดอยากจะหาอะไรทำพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมามีแนวโน้มแห่งการลงทุนเกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะเป็นการลงทุนที่มีคนรักนะคะหุ้นส่วนด้วยหรือเป็นลักษณะของการทำอะไรร่วมกันกับคนรักก็เป็นได้ค่ะนะคะ ในแง่ของ ความรักนะคะก็อาจจะมีเกิดความรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนกันได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะในช่วงเดือนธันวาคมไม่ถึงกับทะเลาะเบาะแว้งกันแม้ว่าคนรักคู่ครองของ แม้ว่าชาวกรกฎจะรู้สึกระแวงรู้สึกเหมือนอะไรมีตะหงิดตะหงิดว่าเอ๊ะคนรักคู่ครองทำอะไรปกปิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาเองก็รับรู้และรู้สึกได้บางครั้งการแสดงออกหรือพฤติกรรมของคนรักคู่ครองชาวกรกฎเนี่ยมันบ่งชี้ไปในแนวทางที่น่าระแวงเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะมีแอบไปเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เอามาเป็นสาระสำคัญสำหรับตัวเขานั่นเองนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวกรกฎและคนรักคู่ครองจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขึ้นเป็น Five of Wands ขึ้นมาใบแรกและตามมาด้วย Four of Swords ค่ะ King of Swords Page of Wands Four of Pentacles ค่ะ และ King of Wands ค่ะนะคะถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนหรือทำอะไรร่วมกันนะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นชาวกรกฎแม้แต่เล็กน้อยบางทีจะทำให้ชาวกรกฎไม่ไว้วางใจและไม่คิดอยากที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมอีกก็เป็นได้เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะถ้าคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎเนี่ยทำให้ชาวกรกฎเนี่ยรู้สึกถึงความไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่ ชาวกรกฎจะนิ่งเฉยและก็จะตอบโต้มาด้วยลักษณะของสงครามเย็น เย็นชาค่ะแล้วก็เพิกเฉยค่ะแล้วก็ไม่ใส่ใจไม่ยินดีและถ้าเกิดว่าชาวกรกฎถือเงินก็อาจจะไม่คิดที่อยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมและก็เก็บเงียบเก็บงำทำอะไรเพียงแค่คนเดียวก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎฟังอยู่นะคะ ก็จะต้อง รู้จักรู้หลบเป็นปลีกรู้หลีกเป็นหาง อย่าทำอะไรให้ชาวกรกฎเนี่ยเกิดความระแวง คลางแคลงใจแม้แต่น้อย เพราะว่ามันจะบ่งชี้ถึงการทะเลาะเบาะแว้งและการเพิกเฉย และบางทีก็อาจจะ ทำสงครามเย็นนะคะทำสงครามเย็นแล้วก็เก็บเงินเอาไว้ไปลงทุนด้วยตัวเองมากกว่าที่จะทำอะไรร่วมกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นความไว้ใจสำคัญที่สุดในชีวิตคู่ค่ะ ถ้าเกิดว่า ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันทำอะไรให้ระแวง จับผิด ได้บ่อยๆ มันก็จะทำให้สูญเสียความไว้วางใจนั่นเองค่ะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ โอ้โห บ่งชี้ถึงปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกัน ระมัดระวังนะคะ เห็นไหม มีเกณฑ์ในเรื่องของการแบกรับภาระอะไรหนักๆ หรือการถูกบังคับ การถูกควบคุมอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็จะทำตัวเหมือนกับ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ เนี่ยพลังงานของรักซ้อนมันโผล่ขึ้นมา ชาวกรกฎก็เลย มีเซนส์มีลางสังหรณ์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ ประเด็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นความระแวงในเรื่องของบุคคลที่3มีเข้ามาค่ะนะคะ แล้วชาวกรกฎก็จะเป็นคนที่เซนส์แรง ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกปุ๊บเนี่ยโครงการต่างๆจะชะงักงันเลย จะไม่ทำเลย แล้วก็จะ เย็นชาจะเพิกเฉย แล้วก็จะลอบสังเกตดูพฤติกรรมของคนรักคู่ครองว่าเป็นจริงอย่างที่เขาหรือเธอเนี่ยสังหรณ์ใจไว้หรือเปล่า ถ้าเป็นจริงนี่โหคุณจะเจอกับสถานการณ์แห่งการลงดาบที่เจ็บปวดมากเลยจริงๆสำหรับชาวกรกฎในสถานะที่มีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังเรื่องของ มือที่3และก็ความลับที่ปกปิดซ่อนเร้นระวังจะถูกเปิดโปงออกมานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ มาถึงสถานะของคนคบกันคุยกันนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง Four of Pentacles ค่ะ Nine of Cups Five of Cups Devil ค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ และก็ Wheel of Fortune ค่ะ ชาวกรกฎในสถานะที่คบกันคุยกัน คุณอาจจะคบหรือพูดคุยกับคนหลากหลายก็ได้นะนะคะ แต่ดูจากพลังงานแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันเป็นพลังงานของ ความรักหรือความรู้สึกที่ ยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ นะคะ คนที่คุณคบบางคนหรือคนที่คุณคุยด้วยบางคนนะคะคุณอาจจะนิ่งเฉยหรือเพิกเฉยกับเขาไปนะคะและก็คุณอาจจะได้เจอนะคะคนที่ชะตาต้องกัน เพิ่มขึ้นใหม่ นะคะ เข้ามาเป็นคนคุยใหม่อีกก็เป็นได้พลังงานของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ใครคนหนึ่งก็อาจจะ คุณอาจจะนิ่งเฉยกับเขาหรือเขาอาจจะนิ่งเฉยจากคุณไปนะคะแล้วมันก็ทำให้เกิดช่องว่างให้คุณเนี่ยนะคะคุยกับคนอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเวลาคนอื่นที่เพิ่มเติมขึ้นมาเวลาคุยกันเนี่ยมันจะค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปจะไม่จู่โจมมันก็จะเป็นอะไรที่น่าค้นหาสำหรับชาวกรกฎจริงๆชาวกรกฎเป็นคนที่ถ้าใครวิ่งตามนะคุณจะหยุดนิ่งคุณจะไม่อยากที่จะ ให้ความสนใจสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่แบบว่านิ่งเฉยกับคุณทักบ้างไม่ทักบ้างไม่ได้ไล่ล่าคุณ อย่างเต็มที่คุณกลับให้ความสนใจคุณกลับอยากคุยด้วยคุณกลับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาคนนี้ดูแล้วไม่วิ่งไล่ล่าคุณจนเกินไปเพราะฉะนั้นชาวกรกฎในสถานะของการคบกันคุยกันนะพลังงานของคุณมันโชว์ว่าคุณพยายามที่จะอยู่นิ่งๆกับตัวเองเพื่อที่จะสงวนทีท่าใครที่ไม่ใช่คุณอยากจะให้เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณเองและคุณจะรอคนที่ใช่แล้วคลิกกันชะตาต้องกันเท่านั้นที่คุณจะพยายามดึงดูดคนคนนี้เข้ามาอ่ะดูพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยดูอยู่ซิว่าพลังงานของใครโดดเด่นมามากที่สุด Two of Pentacles ค่ะ Seven of Cups ค่ะ ไพ่ The Star Ace of Cups Hermit ค่ะ Three of Swords ค่ะ เป็นพลังงานของชาวต่างชาตินะที่โดดเด่น คุณอาจจะมีคนที่คุณคุยอยู่นะคะซึ่งอาจจะเป็นคนอยู่ใกล้ชิดกันหรือคนอยู่ในประเทศเดียวกันนี่แหละนะคะแต่มันบ่งชี้ว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้มันมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาและมันเป็นตัวเลือกของคนต่างชาติที่โดดเด่นเข้ามา มันก็เลยทำให้ใครคนหนึ่งที่ในความสัมพันธ์เนี่ยเดินออกไปนะคะเดินออกไปเพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติ คนใหม่เนี่ยเดินเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนไกลนะคะและมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างคนเก่าเดินออกคนใหม่เดินเข้าเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนตัวคนคุยนะคะเปลี่ยนเรื่องการคุยเพราะมันมีโอกาสมันมี ช่องทางใหม่ๆที่คนใหม่ๆที่เขาจะพยายามก้าวเข้ามา คุณก็พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้ไว้นะแต่เหมือนกับว่า คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาคงที่จะมีเซนส์ว่าชาวกรกฎไม่ได้ให้ความสนอกสนใจเขาได้อย่างเต็มที่เขาเลยสู้เดินออกไปดีกว่านะเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่ใช่กว่าเข้ามา อ่ะ Ace of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วย Chariot ค่ะ Four of Wands Ace of Swords ค่ะ Six of Wands และสุดท้ายเป็น Seven of Pentacles ค่ะ และแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนไกลจะเด่นชัดขึ้น มั่นคงขึ้น ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ถูกไล่ล่านะคะ คุณจะรู้สึกเบาสบายในการพูดคุยกับคนคนนี้ เพราะว่าเหมือนมีต่างคนต่างมีช่องว่างและมีระยะห่างให้แก่ความสัมพันธ์ มันไม่อึดอัดจนเกินไป มันทำให้คุณสะดวกใจที่จะคุยกับคนไกลคนนี้มากขึ้น และมันก็จะค่อยๆผูกพันกันทีละนิดทีละนิดทีละนิดนั่นเองนะ มาดูไพ่ The Key ค่ะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่นักสืบค่ะ ไพ่ลอตเตอรี่เสี่ยงโชค โอ้ ไพ่รักสามเศร้า รักซ้อนนะคะ ไพ่ลมปาก และไพ่ทางลัด สุดท้ายเป็น คนไกลอีกแล้วค่ะนะคะ โอเค เขาก็สังเกตคุณอยู่ ดูคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีใครซุกซ่อนไว้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าได้พูดคุยกันได้ สานต่อความสัมพันธ์กันไปในแนวทางของความเป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนที่ปรับทุกข์พูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเจอทางลัดที่จะทำให้เดินทางมาพบปะเจอกัน เผลอๆคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่เลยกับความรักครั้งนี้ก็เป็นได้ เพราะมันเป็นความรักที่คุณกำลังมองหา มาเนิ่นนาน แต่ว่าบางที คนใกล้ไม่สามารถดึงใจคนได้ดีเท่ากับคนไกลนะ ชาวราศีกรกฎในสถานะนี้นะคะ ช่วงเดือนธันวาคมก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการคุยกัน คุยกับคนนึงแล้วเปลี่ยนไปคุยกับอีกคนนึง ซึ่งคนที่เข้ามาเด่นชัดที่สุดในช่วงเดือนนี้ก็คือคนต่างชาติ จะเป็นชาติใดก็ได้นะคะ จะเป็น ชาวเอเชียแปซิฟิก หรือจะเป็นยุโรป หรือจะเป็นสหรัฐอเมริกาได้ทั้งนั้นนะคะ ขอให้เพียงเป็นคนไกล เพราะเขาก็กำลังจับตามองดูคุณอยู่นะคะ เพียงแค่ว่าเขายังไม่มั่นใจ ไอ้สิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำหรือการแสดงออก มันจะจูนเข้าหรือเปล่า ต้องใช้เวลา ในการคบหากันไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าคบไปแล้วมั่นใจรับรองเจอทางลัดทำให้ได้เจอกันในชีวิตจริงอย่างแน่นอนนะคะโอเคจบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ มาถึงคนโสดชาวกรกฎกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคนโสดจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วย Four of Cups Ace of Wands Five of Pentacles Ace of Pentacles และสุดท้ายเป็น Knight of Pentacles ค่ะนะคะไพ่เหรียญเกิดขึ้นเยอะมากนะคะล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่า ให้ คุณประโยชน์ในแง่ที่เขาเรียก ที่ดีในเรื่องของการเงินนะที่ดีในเรื่องของการงานค่ะแต่ว่าค่าใช้จ่ายของคุณค่อนข้างเยอะไม่ว่าคุณหาเงินได้เยอะเท่าไหร่มันก็มีค่าใช้จ่ายรอเป็นหางว่าวเลยก็ว่าได้นะคะส่วนในด้านของความรักค่ะมันดูนิ่งไปนิดมันดูไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่มันก็เป็นอะไรที่มั่นคงอ่ะมันทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความรู้สึกหยุดนิ่งความรู้สึกไม่ได้ที่จะ มีความหวานไหวอยู่ในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ถ้าคนโสดนะคะได้คุยกับใครนะคนคนนั้นไม่หวานไม่โรแมนติกเนี่ยตรงดวงเลยใช่เลยนะคะแต่ถ้าไม่ได้คุยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองอย่างเดียวทำยังไงที่จะมีเงินเยอะๆเพื่อที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือได้ทำอะไรที่แบบว่าให้ครอบครัวมีความสุขอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในใจและกังวลอยู่นะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้นะคะธันวาคมจะสิ้นปีอยู่แล้วจะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจคุณหวั่นไหวได้อีกหรือไม่นะ โอ้โหเป็นไพ่ Hermit ค่ะ Judgment Two of Cups ค่ะ Two of Pentacles Four of Cups และ Three of Pentacles ค่ะ ดูแล้วน่าจะมีในแง่ของคนเก่าๆในใจหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้สึกดีด้วยในอดีตนะคะ วนเวียนกลับมาอีกรอบหนึ่งและก็ในการวนเวียนกลับมาครั้งนี้มีทั้งในเรื่องของความสุขความรักนำมาเสนอมอบให้นะคะซึ่งบางครั้งตัวเขาเองเนี่ยอาจจะพูดคุยหรือสื่อสารกับคุณได้อย่างไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนเก่าในอดีตของคุณคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะวนเวียนกลับมาเพื่ออยากพูดคุยกลับมาเพื่ออยากสื่อสารกลับมาเพื่อที่อยากจะขอโอกาสในการที่จะได้ไถ่ถามความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองมาดูว่าแนวโน้มของความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ ไพ่ King of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วย Three of Cups Two of Cups ค่ะ Queen of Pentacles โอ้ไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นและไพ่ Six of Wands ถือว่าพลังงานดีเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคม คนโสดชาวราศีกรกฎก็อาจจะมีเกณฑ์ที่หัวใจกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมนี้ อาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติหรือจะเป็นคนเก่าที่เคยคุยกันมีความรู้สึกอันดีต่อกันแล้วห่างหายกันไปและวนกลับมาเพื่อมาสร้างความรู้สึกดีๆให้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ดูแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ก็จะสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ไม่เบาเลยทีเดียวในช่วงเดือนนี้นะ อ่ะขอดูไพ่ Oracle ซิโอ้โหได้เป็นไพ่เครือข่ายค่ะนะคะ เนี่ยได้เป็นไพ่การฉุดขึ้นมา และไพ่ วุ่นวายนะคะการทำงานที่ยุ่งวุ่นวายโอ้นะคะ สัมผัสค่ะ ลด การอะไรอะสัมผัสอันดูดดื่มนะคะการท่องเที่ยวพักผ่อน ไปทะเลและการขุดหลุมฝังตัวเองอีกนะคะพลังงานของไพ่มันบ่งชี้ว่าคุณอาจจะได้พูดคุยกันทางสื่อโซเชียลเขาก็มาดึงคุณขึ้นมาจากความรู้สึกที่คุณวุ่นวายกับเรื่องหน้าที่การงานให้มีอารมณ์โรแมนติกให้มีอารมณ์วาบหวามวาบไหวนะคะหรืออาจจะชักชวนคุณเพื่อไปเปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยวด้วยกันแต่บางทีชาวราศีกรกฎเองเป็นฝ่ายที่ ขุดหลุมฝังตัวเอง นะคะอาจจะไม่ได้ตอบรับหรือไม่ได้ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เขานำมาเสนอเพราะว่าบางทีคุณอาจจะเคยมีบทเรียนกับความสัมพันธ์นี้ในอดีตก็เป็นได้มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะ ตอบรับความสัมพันธ์นี้ที่มีเข้ามาแม้จะทำให้คุณรู้สึกดีแค่ไหนก็ตามทีแต่ถ้าคนคนนี้นะคะไม่ได้โสดจริงหรือเป็นลักษณะเขาเรียกว่าโสดทีเผลอมามาไปไปไม่มีความมั่นคง ท้ายที่สุดชาวราศีกรกฎก็อาจจะขังตัวเองให้อยู่กับความโสดต่อไปอาจจะไม่ได้สานความสัมพันธ์ต่อเพียงแค่รู้สึกดีด้วยรู้สึกโรแมนติกด้วยในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงเท่านั้นเองก็อาจเป็นได้ค่ะ ชาวคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆสังเกตแล้วค่อยๆพิจารณาไปตามการกระทำของอีกฝ่ายละกันถ้าอีกฝ่ายให้ใจคุณมาแค่ไหนคุณก็ให้ใจกลับไปเท่านั้นถ้าอีกฝ่ายยังกักอยู่คุณก็ต้องกักไว้เหมือนกันเพื่อคุณจะได้ไม่เจ็บปวดและเสียเปรียบ ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ในอนาคตนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย